เจ้าหน้าที่จับกุมยายพร้อมยาบ้า แปดสิบเอ็ด เม็ด อ้างหาเงินเลี้ยงหลานค่ะ เจ้าหน้าที่ลงค้นเป้าหมายยาเสพติดตามหมายศาลสามารถจับกุมยายพร้อมยาบ้า แปดสิบเอ็ด เม็ด อ้างหาเงินเลี้ยงหลาน เพราะลูกสาวก็เพิ่งถูกจับคดียาจับไปเมื่อปีที่แล้วค่ะ พอยายโดนจับก็เลยต้องฝากหลานไว้กับคนข้างบ้านเลี้ยงค่ะ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามนะคะได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปสภาคสี่และเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เชียงยืนร่วมกันนำหมายค้นของศาลจังหวัดมหาสารคามที่คอควาย แปดสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงตรวจค้นบ้านและจับกุมตัวที่บ้านเลขที่ ยี่สิบหก หมู่ที่ สี่ ตำบลเสือเฒ่า อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม พบนางบุญเลี้ยง นางงามอายุ ห้าสิบห้า ปี ที่กำลังเลี้ยงหลานอยู่ภายในบ้าน เจ้าหน้าที่แสดงหมายและทำการตรวจค้นภายในบ้านที่ห้องด้านหลัง พบยาบ้าอยู่ในถุงผ้าพร้อมอุปกรณ์การเสพ หก เม็ด และยาไอซ์ ศูนย์จุดสามสอง กรัม ปฏิเสธตลอดว่าไม่ได้เอามาขายแค่เอามาเสพค่ะแต่พอเจ้าหน้าที่นะคะได้ค้นต่อไปข้างตู้กับข้าว ก็พบถุงยาบ้าอีก เจ็ดสิบห้า เม็ดห่อด้วยกระดาษทิชชู่ รวมของกลางทั้งหมดยาบ้า แปดสิบเอ็ด เม็ด ยาไอซ์รวมห่อบรรจุ ศูนย์จุดสามสอง กรัม ผลการตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วงค่ะ จากการสอบถามนางบุญเลี้ยงกล่าวว่าตนเองซื้อยามาในราคาเม็ดละ ห้าสิบ บาทนะคะ เอามาเสพเพราะว่าเสพมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว ช่วงนี้นะคะต้องเลี้ยงหลานเลยต้องหันมาขายด้วย เพราะหลานเพิ่งจะสามขวบ เป็นลูกของลูกสาวที่เพิ่งติดคุกข้อหายาบ้าไปเมื่อปีที่แล้ว ตนก็มาโดนจับอีก เลยต้องเอาหลานไปฝากไว้กับญาติข้างบ้านให้เลี้ยงไปก่อน ทางเจ้าหน้าที่อำเภอเชียงยืนคงต้องได้ติดต่อให้ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมหาสารคาม ได้เข้ามาช่วยเหลือเด็กน้อยคนนี้ต่อไปค่ะ ส่วนทางเจ้าหน้าที่นะคะได้แจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมาย และได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมดนะคะส่งพนักงานสอบสวนสภ.เชียงยืนเพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ